สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ใน Google และ YouTube คลิกเข้าไปที่ รูปคน รูปตรงนี้นะครับ รูปของเรา จากนั้นคลิกที่ ตั้งค่า จากนั้นก็คลิกตรง แก้ไขบน Google นี้ครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ จากซอง Repair เอ็ม ซี ยู มันจะเปลี่ยนเป็นซ่อม เอ็ม ซี ยู ครับ คลิกเข้าไปครับ คลิกแก้ไขให้แก้ไขบน คลิกคำว่าแก้ไขนะครับ คลิกตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องคลิกแก้ไขบน Google หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ จากซองมันจะเปลี่ยนเป็นซ่อมครับ นามสกุลผมจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม ซี ยู ครับ จากนั้นก็คลิกตกลงครับ ตอนนี้ชื่อของผมก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ คลิก refresh ครับ ชื่อได้เปลี่ยนไปแล้วครับ ซ่อมนามสกุล เอ็ม ซี ยู ครับ ชื่อซ่อมนามสกุล เอ็ม ซี ยู นะครับ จากนั้นผมจะคลิกเข้าไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอครับ จากนั้นผมจะคลิกเข้าไป ที่หาเงินเขียนบล็อกตอนสอง
สวัสดีครับ หา
วางไปดีครับ จะขึ้น pop-up ขึ้นมาว่าซ่อม เอ็ม ซี ยู ครับ แต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนให้ในทันทีนะครับ ตรงนี้ หลังจากผ่านไปประมาณ สิบ นาทีครับ ลองมาคลิกดูใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ชื่อได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วครับ จากซอง Repair เอ็ม ซี ยู นะครับ เป็นซ่อม เอ็ม ซี ยู ก็ได้ทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ